ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้มาดูผลงานนะครับของ โรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับโดยคุณครูชลินมหานามครับผู้ที่เป็นคุณครูในการที่จะสอนเด็กๆนักเรียนนะครับอันนี้เป็นผลงานของนักเรียนชั้นชั้นไหนครับคุณครู
มห้าทับสองและก็มห้าทับเก้าทำ
ม ห้าทับสองแล้วก็ห้าทับเก้าอันนี้คือให้เขาออกแบบทางความคิดเอง
ใช่ครับให้โจทย์ไป
ให้โจทย์ไปแล้วเขาก็
ครับแล้วก็ก็สเก็ตออกมานำเสนอแล้วก็เอามาเพ้นบนผนัง
อืม นำเสนอก่อนก่อนที่จะมาลงตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่าก็มานำเสนอหน้าชั้นก่อนเป็นภาพล่างๆก่อนและสุดท้ายจากภาพตรงนั้นที่มันเป็นจินตนาการก็ลงมาสู่ภาพแห่งความจริงณตรงนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นักเรียนกันดีกว่าสวัสดีนักเรียนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวนภชนหงชัยค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
ครับผม
ค่ะ นางสาวกมลฉัตรใจนวล ชั้นม ห้าทับสองค่ะ
อืม
นางสาวกมลสรกิจสวรรค์ชั้นม ห้าทับสองค่ะ นางสาวสิริพรทองจันทร์ชั้นม ห้าทับสองค่ะ
อ่าอันนี้เป็นผลงานของพวกเรานะครับ
อ่าใช่ค่ะ
อืมอืม
อ่าจากโจทย์ที่ได้นะคะพวกหนูอ่าคุณครูได้ให้โจทย์มาว่าเป็นศิลปะในยุค สองพันห้าสิบ ซึ่งใช้ศิลปะอ่าของในแบบของ Surrealism นะคะก็คือเป็นศิลปะที่ใช้จินตนาการแต่ว่ายังคงความเป็นจริงอยู่ ทีนี้พวกหนูก็เลยมีความคิดว่า ในศิลปะที่เป็น Surrealism เนี่ยแล้วก็อยู่ในหัวข้อของยุค สองพันห้าสิบ เนี่ยพวกหนูก็เลยมีความคิดว่า ในยุคนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นศิลปะที่เราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบสร้างสรรค์สิ่งที่อยู่ในหัวของเราออกมาออกมาเป็นความจริงได้ค่ะโดยที่ไม่มีอุปสรรคทางด้านเทคโนโลยีหรือว่า วิทยาการต่างๆเป็นอุปสรรคในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็น บ้านของบ้านลอยฟ้าค่ะคือพวกหนูมีความคิดว่า ในสมัยนั้นเนี่ยก็คือ เราอ่ะจะไม่อาจจะไม่ได้อยู่อาศัยอยู่บนพื้นดินอีกแล้วแต่ว่าจะอยู่ในอากาศแทนด้วยแล้วก็
อืม
เป็น ส่วนเรื่องของ ศิลปะในการออกแบบบ้านนะคะก็จะเป็นออกแนวยุคสมัยเก่าค่ะเพราะว่าพวกหนูเขาคิดว่าเราในเมื่อเราอยู่ในอนาคตแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ลืมส่วนที่อยู่ในอดีตอยู่แต่ว่ามันก็เป็นศิลปะในอดีตที่ผสมผสานกับวิทยาการในสมัย สองพันห้าสิบ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พวกหนูก็ ผลงานยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเพราะว่ายังขาดเรื่องสิ่งมีชีวิตอยู่
อ๋อนี่ยังยังไม่เสร็จเหรอครับนี่
พวกหนู ใช่ค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
<laughs> นึกว่าเสร็จแล้วนะนี่
ยังไม่เสร็จค่ะคือพวกคือยังยังขาดเรื่องสิ่งมีชีวิตแล้วก็
อ๋อ
รายละเอียดต่างๆอะค่ะคือ
อืม
เรื่องสิ่งมีชีวิตเนี่ยพวกหนูมีความคิดว่าสมัยนั้นก็คือ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในจินตนาการของเราค่ะแต่ว่าในสมัยเนี้ยมันยังไม่มันยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าสมัยนั้นอะคือเราสามารถสร้างได้จริงแล้วคือพวกนี้พวกหนูก็จะเหลือลงม้าบิน
ครับ อืม ม้าม้าบินจะอยู่ตรงไหนครับ
อ่า จะอยู่
จินตนาการเรา
จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีมังกรค่ะ
อืม
มังกรที่อ่าอาจจะไม่ใช่มังกรที่เป็นมังกรจริงๆแต่ว่าอาจจะเกิดจากการสร้างเทคโนโลยีเช่นพวก robot หรือว่าไซบอร์กอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เหลือเรื่องเก็บรายละเอียดอะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เป็นผลงานที่เกิดจากจินตนาการจากจินตนาการในวันนั้นก็ได้มาสู่ลงกระดาษจากกระดาษก็ลงสู่พื้นที่ที่แล้วก็มันเป็นผนังของโรงเรียนที่มองว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็เป็นเพียงแค่สีธรรมดาแต่การที่เห็นเพียงแค่ภาพสีธรรมดาตรงนั้นครับก็ให้นักเรียนได้ถ่ายทอดทางความคิดสู่ในเรื่องของศิลปะกลายมาเป็นผลงานที่ทำให้รู้สึกว่าพวกเราประทับใจกับผลงานไหมครับ
ประทับใจมากค่ะครูเพราะว่า
ประทับใจมากเลยใช่ไหมครับ
คือพวกหนูคือแน่นอนว่าคือถ้าเป็นเรื่องศิลปะแล้วอ่ะพวกหนูคือไม่เคยทำงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเพราะว่างานห้องพวกหนูก็ไม่ค่อยไม่ไม่ได้มาบ่อยๆอย่างนี้ค่ะแต่ว่าพอมันเป็นงานชิ้นใหญ่ขนาดนี้คือเราก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันใช่ไหมคะไม่งั้น
ครับ ครับ ครับ
งานก็จะไม่สามารถเสร็จออกมาได้ในขณะในขณะนี้ค่ะเพราะว่าถ้ามีแค่หนูหรือว่ามีอีกแค่สี่คนที่เหลือทำเงี้ยอ่างานก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้งานยังไม่เสร็จแต่ว่าเราก็ยังจะร่วมกันทำให้เสร็จต่อไปค่ะ
อืม สิ่งที่ได้จากผลงาน ผลงานตรงนี้คืออะไรครับนอกเหนือจากการที่เราได้วาดภาพการที่เราได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาเนี่ย
มันทำให้เราได้แสดงออกทางความคิดของเราอะค่ะคือคุณครูให้โจทย์มาก็จริงแต่ว่าคุณครูไม่ไม่ได้จำกัดขอบเขตการสร้างสรรค์ผลงานของเราเลยค่ะคือ
อืม
อะไรก็ได้ที่เป็นแนวคิดจาก การตกลงของเราในห้องเรียนเองอะค่ะครูยอมรับทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็
อืม
มันทำให้เราได้ฝึกการทำงานร่วมกันกับห้องอื่นด้วยค่ะเพราะว่าปกติคือพวกเราจะเรียนแต่ในห้องพวกเราใช่ไหมคะแต่ว่าพอคุณครูได้จับคู่กับห้องอื่นอย่างนี้ค่ะมันทำให้เราแบบว่า
อืม ครับ
ได้สื่อสารกับห้องอื่นให้เข้าใจกันด้วยก็ทำให้เป็น เสริม ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ
ก็ประมาณว่าเราจะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ความแตกต่างของเพื่อนที่นอกเหนือจากห้องเรา
ใช่ค่ะ
เนาะมันก็ได้ความคิดอีกหลายมุมมองนะครับอันนี้ก็เนี่ยครับถ้าสนใจอยากจะดูผลงานจริงนะก็มาได้อยู่ที่โรงเรียนสังขะนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งห้องเท่านั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลายๆห้องแล้วก็วันนี้ขอบใจนักเรียนทุกๆคนครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม